สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะอ่าวันนี้เราก็จะมาทบทวนเหมือนเดิมนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะอ่ากับคุณครูนะคะคุณครูสุจิตาหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งอยู่อีกนะคะที่เราจะมาทบทวนในวันนี้นะคะ เราจะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะมาดูตัวชี้วัดก่อนนะคะ อ่าในหัวข้อที่สามหัวข้อที่หนึ่งที่สองเราทบทวนไปแล้วนะคะตัวชี้วัดวันนี้เราจะมาเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์ตั้งแต่สามถึงห้าจำนวนนะคะในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อสามนะคะ สาระการเรียนรู้สาระที่เราจะ ทบทวนในวันนี้ก็คือการเรียงลำดับจำนวนหนึ่งถึง ต่อนะคะมีด้วยกันสี่ข้อนะคะมีด้วยกันสี่ข้อเมื่อกี้คุณครูไปกดผิดนะคะมีด้วยกันสี่ข้อนะคะนักเรียนลอกจุดไปนะคะให้ข้อสี่นี้นักเรียนต้องเติมมากหน่อยมากหน่อยนะคะแล้วก็นักเรียนก็ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะตัวจำนวนที่นักเรียนเติมลงไปนะคะเมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนขีดเส้นแบ่งยาวแบ่งไปเลยนะคะว่าเราเสร็จแล้วในหัวข้อที่หนึ่งนะคะต่อมา หัวข้อที่สอง อ่าเราก็เว้นหนึ่งบรรทัดก็เขียนว่าให้นักเรียนเรียงลำดับ จำนวนจากน้อยไปหา มากอ่าให้เรียงลำดับนะคะจำนวนจากน้อยไปหามากให้นักเรียนเขียนถ้านักเรียนไม่พอให้ขึ้นหน้าใหม่หรือขึ้นบรรทัดใหม่แต่ไม่ใช่มอม้ามออยู่ข้างบนสระอากับกอไก่อยู่ข้างล่างไม่ใช่นะคะ คำว่ามากมันก็ต้องยกไปทั้งหมดนะคะ อ่าดูตัวอย่างลอกตัวอย่างบรรทัดต่อไปก็ลอกตัวอย่างนะคะนี่คือตัวอย่างเสร็จแล้วเขียนคำสั่งเขาให้จำนวนเจ็ด ห้า หกมานะคะเจ็ด ห้าและหกนะคะเว้นนะเว้นวรรคนะเจ็ด ห้าและหกแล้วเขาบอกว่าให้เอาจำนวนสามจำนวนนี้ไปเรียงใหม่ ไปเรียงใหม่โดยเรียงจากน้อยไปหามากเอาตัวที่น้อยที่สุดขึ้นก่อน อ่านักเรียนลอกโจทย์เสร็จแล้วบรรทัดที่สองตอบ ตอบ บรรทัดที่สองตอบ เรียงจากน้อยไปหามากก็คือจำนวนน้อยที่สุดคือห้านักเรียนมาใส่เลยต่อไปก็คือหกและเจ็ดมากที่สุด ดังนั้นในหนึ่งข้อนักเรียนต้องเขียนสองบรรทัดบรรทัดแรกเป็นคำสั่งใช่ไหมคะบรรทัดที่สองเป็นคำตอบ นะบรรทัดแรกเป็นเป็นโจทย์ บรรทัดที่สองเป็นคำตอบ นะคะอ่าดูข้อที่หนึ่ง นักเรียนไม่ต้องแบ่งนะคะอันนี้ไม่ให้แบ่งไม่ให้แบ่งเป็นสองด้านนะคะให้นักเรียนทำเป็นข้อข้อลงมาข้อหนึ่งต่ออบต นะคะแล้วก็ ข้อสองแล้วก็ต่ออบต เรียงเลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะไม่มีการแบ่งครึ่งสองด้านนะคะให้เรียงลงมาหนึ่ง สอง สามนะคะข้อหนึ่งแต่ที่คุณครูต้องแบ่งข้ออย่างนี้เพื่อที่ให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันนะคุณครูเวลาใครทำเสร็จก่อนก็จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมาคืออยู่ในหน้าเดียวกันนะคะอ่า ข้อสามข้อสี่ นะคะอ่าให้นักเรียนลอกให้เป็นข้อข้อนะข้อหนึ่ง เสร็จแล้วต่ออบตข้อสองแล้วก็ต่ออบตข้อสามต่ออบตขอโทษด้วยนะคะนักเรียนที่ต่ออบตให้นักเรียนขีดเส้นใต้ด้วยสองเส้นนะคะทุกครั้งนะคะให้นักเรียนขีดเส้นใต้ด้วยสองเส้น นะคะอ่า ให้ขีดเส้นใต้นะคะสองเส้นนี่หัวข้อที่เท่าไหร่คะหัวข้อที่สอง ใช่ไหมคะอ่าต่อมา หัวข้อที่สาม นะคะเสร็จหัวข้อหนึ่งหัวข้อสองให้ขีดเส้นใต้เส้นแบ่งเลยนะคะอ่าหัวข้อที่สามนักเรียนก็เขียนคำสั่ง ให้นักเรียนเรียงลำดับ จำนวนจากมากไปหาน้อยเมื่อกี้จากน้อยไปหามากแต่คราวนี้จากมากไปหาน้อยอ่า นะคะอ่า นักเรียนดูข้อหนึ่งเรียงเหมือนกันเรียงหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะจะไม่มีการแบ่งครึ่งนะคะให้เรียงลำดับให้เรียงลำดับข้อที่หนึ่ง ลอกโจทย์และต่ออบต ข้อที่สองลอกโจทย์และต่ออบต ข้อสามจนถึงข้อสี่นะคะ ให้นักเรียนเรียงจำนวนจากมากไปหาน้อยข้อที่หนึ่ง มีสองมีศูนย์และสามจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนใด เอาจำนวนนั้นมาใส่ก่อนแล้วเรียงลงมาจนถึงน้อยที่สุด นะคะสี่ข้อ แค่นี้เองนะคะทบทวนจากง่ายไปหาหายากก่อนนะคะเราจะทบทวนจากง่ายไปหายากก่อนนะคะ อ่าเมื่อนักเรียนเข้าใจก็ลงมือทำเลยเนาะนะคะอ่า นะต่อมาสรุปนะคะวันนี้เราก็สรุปเกี่ยวกับการทบทวนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนอาจเรียงจากมากไปหาน้อยหรือจากน้อยไปหามากนะคะให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะวันนี้ก็คุณครูก็สวัสดีนักเรียนค่ะขอนักเรียนทุกดีทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ